คำว่าบุคคลหาได้ยาก จะหมายถึงบุคคลที่มีคุณธรรมหรือคุณลักษณะ ฝ่ายดี ที่หายาก ที่เราเรียกว่าเป็นคนที่มีกตัญญู เราจะพูดรวมไปอีกคำหนึ่งว่ากตเวทีคือรู้จัก คุณของท่าน แล้วก็ คิดว่าจะตอบแทนคุณที่ท่านทำกับเรา อันนี้เป็นของเรื่องสำคัญทีเดียวเพราะว่าเป็นธรรมดาว่าเมื่อเรามีตัวเรา มีของของเราทุกๆคนก็จะทำเพื่อเราเพื่อของของเรา เพื่อตัวตนเราเท่านั้น แต่ที่ มีคุณธรรมที่ยิ่งขึ้นไปก็คือความเสียสละ ซึ่งบุคคลที่หาได้ยากในโลกนี้ ที่มีความเสียสละมีความเมตตาปราณี ทำประโยชน์ต่อบุคคลอื่นแล้วโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เราเห็นได้ว่าหาได้ยากมาก แต่อย่างน้อย นะ เราก็รู้จักแล้วว่า บิดามารดานี่เองเป็นผู้สร้างคุณประโยชน์แก่บุตร โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ และครูอาจารย์ก็คอยสั่งสอน ศิลปวิชาความรู้ หรือสอนธรรมะ ก็ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ยิ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ทรงสร้างบารมีมาเสียสละชีวิตเลือดเนื้อมามาก เกิดตายเกิดตาย นะ ทั้งทะเลทั้งภูเขาเนี่ยไม่มีที่จะพอใส่ เรือนร่างของพระองค์เลย พอนับภพนับชาติไม่ถ้วน แต่พระองค์ก็ไม่ได้หวัง สิ่งใดต่อ พุทธศาสนิกชนเลย มุ่งหวังแต่ความดีให้พวกเราปฏิบัติบูชาพระองค์ จะเป็นดอกไม้ของหอมต่างๆที่พระองค์ไม่ต้องการนะ ที่จะ รับการบูชา เพราะสิ่งที่เกิดประโยชน์นั้นน่ะคือการปฏิบัติธรรม ให้พวกเราได้เห็นธรรม เป็นหลักที่สำคัญ นี่เป็นบุคคลที่หาได้ยาก ในที่สุดทั้งสามโลกเลย กว่าพระองค์จะเกิดขึ้นมา บังเกิดขึ้นมาตรัสรู้สอนธรรมนี่ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นนี้แหละเราก็มากราบไหว้พระองค์ ทุกวันระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าทุกวันก็เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเรา นี่กลับมาดูกันว่า เมื่อบิดามารดาหรือผู้มีคุณเนี่ย ต่อคนอื่นแล้วเนี่ย บุคคลที่คิดตอบแทนก็เรียกว่ากตัญญูกตเวที รู้อุปการะคุณของท่านแล้ว ก็ตอบแทนระลึกถึงคุณความดีที่ท่านทำไว้ก็จะคิดตอบแทนท่าน หรือว่าที่ท่านมีความดีกับเราก็ป่าวประกาศให้คนอื่นเขารับรู้ถึงความดี นะ ที่เขามีต่อเรา กตัญญูกตเวทีไม่ใช่แค่รู้จักบุญคุณ อย่างเดียวนะแต่ต้องรู้ตอบแทนด้วยในโอกาสที่สามารถทำได้ เพราะว่ากตเวทีนี้เป็น เครื่องหมายของคนที่ดีอย่างพระพุทธเจ้าตรัสว่า นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาแปลว่าความเป็นผู้กตัญญูกตเวทีนี้ เป็นเครื่องหมายของคนดี ซึ่งผู้มีอุปการะคุณไม่ด้วยกันหลายอย่างหลายประการ เช่นว่าบุคคลที่ให้กำเนิด ให้ชีวิตให้ร่างกายให้เลือดเนื้อแก่เราเนี่ย ก็คือบิดาและก็มารดา นี่เป็นผู้ที่ มีอุปการะคุณแก่เรา หรือว่าเมื่อเราเป็นเด็กอาจจะไปอยู่กับพี่กับป้าน้าอา กับลุงก็ได้ ก็เป็นบุคคลที่เลี้ยงดูเรามาให้ข้าวให้น้ำ ให้ที่อยู่ที่อาศัย เจ็บป่วยก็ให้ยารักษาโรค หรือว่าบุญคุณที่มาเฝ้าปกป้องรักษาไม่ให้เกิดอันตราย เช่นมาเจ็บป่วยก็หาหมอมาให้ ห้ามกระทำสิ่งที่ไม่ดีเป็นอันตราย ป้องกันรักษาไว้อันนี้ก็เป็นผู้ที่มีอุปการะคุณเหมือนกัน ในการปกป้องรักษา ส่วนบุคคลในการสอนอวสาสนคุณเนี่ย คือการที่บอกที่สอน ให้ความรู้ในศิลปวิชา ให้ธรรมะ นี่ก็เป็นผู้ที่มีอุปการะคุณอีกข้อหนึ่ง ถ้าเป็นข้อสุดท้ายก็เรียกว่าปิยคุณบุญคุณที่ให้ความรัก แก่ พวกเรา คราวนี้มาดูว่าพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดก็จะมี ทั้ง5ข้อนี้ครบถ้วนหมดเลย นะถ้าครูบาอาจารย์ก็อาจจะมี หลายข้อ มีข้อ3ข้อ4ข้อ5เป็นผู้ที่รักษา คอยดูแลความพยาบาลผู้ที่ให้ความรู้ให้ความรัก แม้แต่ว่าเราเกิดมาแล้วพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงคนที่เลี้ยงเราก็มีบุญคุณ และพ่อแม่ก็มีบุญคุณเพราะเป็นผู้ให้กำเนิด แต่ว่า ตัวความเห็นแก่ตัวและตัวความหลงเนี่ย ก็จะมองไม่เห็นว่าใครมีบุญคุณกับเรายิ่งยุคนี้สมัยนี้ก็คิดด้วยความหลง ว่าเราไม่อยากจะเกิดเลยเพราะไม่ให้เราเกิดขึ้นมา พ่อแม่ก็ต้องเป็นผู้ที่เลี้ยงดูเราสิ เพราะเราไม่อยากจะเกิด นี่ยิ่งจากความเห็นแก่ตัวที่มันมากขนาดนั้นนะ ถ้ายังรู้คุณพ่อแม่ว่ามีคุณนะ แต่ยังไม่ได้ตอบแทนอะไรท่านก็ยังดียังมีความเห็นที่ดีอยู่แต่นี่มองไปในแง่ร้ายเลยว่าเราไม่ต้องการเกิด เมื่อเกิดมาแล้วพ่อแม่ก็ต้องให้เราทุกอย่าง นี่มันความหลงยุคสมัยนี้มันเป็นไปถึงขนาดนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง จิตของเรา ให้ดี เมื่อเรานี้ บำเพ็ญภาวนาถึงจะยิ่งรู้คุณ ของพ่อแม่มากขึ้นอีกรู้คุณของพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดเลย เพราะว่าอะไร เพราะถ้าไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเราจะรู้อะไรบ้างล่ะ เราจะไม่รู้ล่ะ ไม่รู้เรื่องทานอานิสงส์ของทานศีลอานิสงส์ของศีล สมาธิอานิสงส์ของสมาธิหรือปัญญา อานิสงส์ของปัญญาเราจะไม่รู้เลยรู้แต่เรื่องตัวเราของของเรา นั้นดวงจิตวิญญาณนี่ก็ตายไป ทิ้งทุกอย่างไว้ในโลกอีกก็ไปต่ออีก และเมื่อในยุคในสมัยที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้หรือมีพระธรรมคำสอนเนี่ย เราก็ เวียนว่ายตายเกิดอีกยาวนาน และแต่ละชาติก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งนั้นเนี่ย เพราะเราก็จะยึดอันนี้คือเราอันนี้ของเราแล้วเราก็ไป จากไปอีก อยู่อย่างนี้ถ้าเป็นมนุษย์เป็นเทวดาก็ ยังพอมีความสุข หรือเป็นเทวดาก็พักทุกข์ชั่วคราว แต่ถ้ากำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเราก็ทุกข์ไปตลอดชีวิตแล้วนะ ถ้าโชคดี นะก็แคล้วคลาดปลอดภัยมีคนเลี้ยงคนดูแลก็ต้องอยู่ที่บุญกุศลเหมือนกัน คราวนี้มาดูว่าเรื่องกตัญญูกตเวทีนี้ นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแม้พระองค์ เคยเกิดเป็นช้างเนี่ย แต่ว่า ก็ถูกนายควานช้างนี่จับมานะเข้าไปในเมืองพาราณสีนั่น แต่พระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ยอมที่จะ ทานอาหาร ในที่สุดแล้วก็ สื่อสารกันได้ทั้งใจนะ แม้ว่า เขาจะนำอาหารมาให้ดีอย่างไรจะอ้อนวอนยังไงพญาช้างก็ไม่รับประทาน ไม่ทาน เพราะคิดถึงแม่อยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับว่ามี กระแสจิตก็ได้ ว่า แม่ของเขาเนี่ยมีนางช้างนะเป็นกำพร้าแล้วตาบอด ไม่มีผู้นำทางคงจะสะดุดตอไม้ล้มลง นะอาจจะตกเหวตกภูเขาลงไปได้ ซึ่งพญาช้าง พระราชาก็ตรัสถามกันว่า แล้ว ช้างเชือกนั้นเป็นไก่ พญาช้างก็ตอบว่าอันนี้เป็นแม่ของท่าน พระราชาก็เลยปล่อยพญาช้างนี้ไป พญาช้างก็นำน้ำมาราดตัวให้กับพญาช้างแม่ ช้างมารดา มารดาก็เลยปลอดภัยเพราะไม่ได้ทานอาหารมาตั้งหลายวันแล้ว นี่พระพุทธเจ้าเนี่ย แม้พระองค์เป็นพญาช้างก็ดูแล มารดาของท่าน พระองค์เกิดในชาติไหนเกิดแต่ละชาติก็มีกตัญญูกตเวทิตาเช่นเป็นพระสุวรรณสามเป็นต้นดูแลพ่อแม่ที่ตาบอด พ่อแม่ตาบอดนั่นก็ไม่ใช่ใครนะก็เป็นท่าน พระมหากัสสปะเถระ กับ ภรรยาของท่าน ซึ่งบำเพ็ญบารมีเป็นฤาษีทั้งคู่ ขอให้พวกเรานี้ ปฏิบัติในทานธรรมศีลธรรม สมาธิธรรมสติธรรม แม้ว่าจะยากลำบากพ่อแม่มีลูกหลายคนก็เลี้ยงได้ นะลูกเนี่ย มีพ่อแม่คนเดียวแต่ก็จะเกี่ยงกันเลี้ยง คนไหนทำก็จะยกให้หน้าที่ของคนนั้นไป เพราะว่าไม่เห็น คุณธรรมเรื่องกตเวทิตา ถ้ามีกตัญญูกตเวทิตาแล้วก็ช่วยกัน แย่งกันเลยนะ นี่เป็นอัศจรรย์ ตอนที่หลวงปู่ชาท่านป่วยอย่างเนี้ยท่านเป็นผู้ที่ให้ธรรมะ เป็นผู้มีอุปการะคุณ ให้ธรรมสอนธรรมให้ความเมตตา ให้ที่อยู่ที่พักที่อาศัย ท่านแม้ว่าไม่ได้ให้การเกิดจากเลือดเนื้อแต่ว่าท่านให้ทางเกิดทางจิตใจ ที่สูงขึ้นไป บอกทางที่จะได้ ปฏิบัติให้เห็นธรรมะ อันนี้เราเป็นผู้ที่มีอุปการะคุณที่เลิศ ทีเดียว พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ยังไม่ได้พึ่งอันสูงสุดนะของพวกเราให้เราปฏิบัติ บูชา พระองค์เราก็จะมีความเจริญ งอกงามไพบูลย์ ทุกท่านเจริญพร